มารับชมกันดีกว่านะครับว่าแชงคูสชายที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกมันมีอะไรบ้างนะครับที่บ่งบอกถึงสิ่งนั้น สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง วันพีช ทั้งหลายถ้าพูดถึงว่าชายคนไหนนะครับที่เป็นปริศนามากที่สุดในเรื่อง วันพีช แล้วก็แฟนๆ วันพีช หลายคนนะครับอยากจะรู้เรื่องราวของเขาเสียเหลือเกินก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับชายที่ผมมันแดงๆนะครับแล้วก็มีนามว่าแชงคูสซึ่งถือได้ว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่แฟนๆ วันพีช หลายคนนะครับหรือว่าตัวละครในเรื่องวันพีชนะครับต่างยอมรับในฝีมือของเขามากๆเลยคือพี่แกนะครับไม่ว่าจะย่างซ้ายย่างขวานะครับโดยทำการคีบรองเท้าแตะของพี่แกนะครับไปทิศทางไหนก็แล้วแต่นะครับก็มักจะได้รับการขนานนามหรือได้รับการยกย่องจากผู้คนแหละครับว่าผมแดงแชงคูสนั้นเป็นชายนะครับที่มันแข็งแกร่งจริงๆซึ่งก็เป็นเรื่องยากมากเลยนะครับที่คนคนหนึ่งนั้นจะได้รับการยกย่องนะครับจากคนทุกวงการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการของทหารเรือก็ยกย่องในตัวของเขานะครับหรือว่าวงการโจรสลัดกันเองนะครับก็ยกย่องในตัวของเขาเสียเหลือเกินซึ่งแน่นอนเลยครับว่าวันนี้ก็เลยจะมารวบรวมนะครับเหตุการณ์การที่ว่ามีคนนั้นยกย่องในตัวของแชงคูสว่าทำไมกันนะครับคนมันถึงยกย่องไอ้ตัวละครตัวนี้เสียเหลือเกินแต่ก่อนอื่นเลยนะครับหากใครมีปัญหามือถือนะครับหรือว่ามีปัญหาเครื่องช้าๆนะครับอยากจะแก้ไขอย่างไรวันนี้นะครับผมมีบางสิ่งบางอย่างมานำเสนอคุณทุกคนเคยมีปัญหาไหมครับกับการที่คุณนั้นไม่ว่าจะเป็นการโหลดเกมมาโหลดรูปมานะครับหรือว่าโหลดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ์ตูนมานะครับแล้วแบบว่าเมมมันเต็มเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงดีวันนี้ผมเลยมานำเสนอสำหรับโปรแกรม iClean นะครับโปรแกรมดีๆนะครับที่เหมาะสำหรับคุณที่ชอบทำการโหลดอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยการที่เขานั้นมีฟังก์ชันเลยก็คือการล้างขยะโทรศัพท์คือหากโทรศัพท์ของคุณนั้นนะครับมีขยะคุณก็กดลงไปเลยครับและมันก็จะทำการล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่ต้องการนั้นไปนะครับให้มันหมดจดเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการหาไฟล์หรือคุณนั้นมีอะไรที่มันแบบลับสุดๆเลยนะครับไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้คุณก็สามารถปกปิดได้ด้วยเช่นกันโดยคุณสามารถล็อก password นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับรูปภาพของคุณโปรแกรมต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถล็อกได้ด้วยนะครับโดยเป็นรหัสผ่านนะครับโคตรจะปลอดภัยแบบสุดๆเลยล่ะหรือคุณเป็นกังวลว่าเครื่องของคุณนั้นมีไวรัสหรือเปล่านะครับก็สามารถสแกนไวรัสได้ด้วยเช่นกันนะครับมันก็จะสามารถตรวจจับหากมือถือของคุณนั้นมีไวรัสนะครับมันก็สามารถปกป้องเป็นข้อมูลต่างๆข้อมูลส่วนตัวนะครับหรืออาการเครื่องแฮงของคุณได้นะครับหากมีไวรัสมาโจมตีซึ่งมันก็เหมาะสมมากๆเลยนะครับเรามีมือถือเครื่องนึงนั้นก็ควรจะดูแลรักษาให้ดีนะครับหากคุณจะนึกถึงให้นึกถึงนะครับสำหรับโปรแกรม iClean นะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้นะครับจะมีความหลากหลายเลยนะครับในการปกป้องมือถือของคุณนะครับจากภัยร้ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสเอ่ยนะครับหรือใครนั้นแอบเข้ามานะครับในการมาดูข้อมูลส่วนตัวของคุณและในตอนนี้ทางด้าน iClean มีกิจกรรมพิเศษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับโดยหน้าแอปของ iClean มีกิจกรรมปีใหม่ทำกิจกรรมนะครับเก็บการ์ดอวยพรจะได้รับรางวัลนะครับเป็นการ์ด จี พี นะครับหรือว่าการ์ด Google Pay นี่แหละจำนวนเงินถึงห้าร้อยบาทด้วยกัน และคุณนั้นก็สามารถไปโหลดแอป iClean ง่ายๆเลยนะครับที่ Play Store นะครับก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับเพียงพิมพ์เข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับคุณก็จะได้ใช้แอปดีๆแบบนี้นะครับในการรับชมคลิปของผมทุกคลิปเลยฝากไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่ามันจะช่วยทุกท่านได้นะครับในการรับชมหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับมือถือของคุณถ้าอย่างนั้นเรามาพูดกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องราวนะครับของแชงคูสชายที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าตัวละครแชงคูสนั้นเปิดตัวมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับซึ่งในตอนแรกของเขานั้นมันก็ยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็คือหมายความว่ามันก็ยังดูไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการเหมือนทุกวันนี้โดยเป็นเหตุการณ์นะครับในช่วงลูฟี่นั้นยังเด็กๆซึ่งทางด้านแชงคูสนะครับได้ช่วยเหลือลูฟี่แล้วก็ยอมเสียแขนของตัวเองไปนะครับเพื่อทำการแลกนะครับกับยุคสมัยใหม่ซึ่งในตอนนั้นพวกเรานะครับก็ไม่นึกเลยครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะโหดสัตว์รัสเซียอะไรขนาดนั้นรู้แค่ว่านะครับเป็นแค่แรงบันดาลใจหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับให้กับลูฟี่ในการที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดเท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เรานะครับรับรู้ได้เลยครับว่าแชงคูสนั้นน่ะเก่งเหลือเกินนะครับก็อย่างเช่นทางด้านหนวดขาวคนที่เป็นสี่จักรพรรดินะครับก็ทำการพูดยกย่องนะครับในตัวของแชงคูสโดยหนวดขาวนะครับก็ทำการบอกกับแชงคูสเลยแหละครับว่าคนอย่างแกน่ะผมแดงตอนที่แกกลับมาจากทะเลแถบอีสต์บลูตอนที่แกน่ะเสียแขนไปผู้คนต่างตกใจเลย ว่าคนอย่างแกนั้นใครกันที่ทำให้เสียแขนไปได้ขนาดนั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นคำยกย่องที่มันโคตรมี impact ในเรื่องเลยแหละครับคนระดับหนวดขาวนะครับยกย่องแชงคูสขนาดนั้น ในยุคสมัยนะครับที่แชงคูสยังไม่ได้เป็นสี่จักรพรรดิเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็มีการเปิดเผยแหละครับว่าแชงนั้นเพิ่งมาเป็นสี่จักรพรรดิได้นะครับเมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าตอนช่วงที่เสียแขนไปนะครับแชงยังเป็นเพียงแค่โจรสลัด rookie เท่านั้น ยังไม่ได้มีตำแหน่งสี่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในเรื่องวันพีซเหมือนทุกวันนี้ มันเป็นการแสดงได้เห็นเลยแหละครับว่าทางด้านแชงนั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้รับการยอมรับมากๆเลยตั้งแต่สมัยที่เขานะครับก่อนจะเป็นสี่จักรพรรดิเสียอีก ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับหากย้อนไปในวัยเด็กของแชงนะครับจากปากคำพูดของเมาโก้นะครับเมาโก้ยังเคยพูดถึงแชงเลยแหละครับว่าถึงแม้ว่าไอเด็กพวกนั้นเนี่ยเขาหมายถึงแชงคูสนะครับไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ว่ามีทัศนคติที่ดี มันก็เป็นการบ่งบอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วในวัยเด็กของแชงนั้นนะครับก็ไม่ได้เป็นโจรสลัดที่มันแข็งแกร่งอะไรสักเท่าไหร่ แปลว่าแชงนั้นก็ไม่ได้เป็นเด็กนะครับที่แบบว่าแข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็กน่าจะมีการพัฒนาการนะครับที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ในช่วงยุคสมัยนะครับที่หลังจากที่โรเจอร์นั้นได้เสียชีวิตไป หรือจะเป็นการที่เขานั้นนะครับเป็นศัตรูคู่แข่งนะครับกับทางด้านของจูราคิวมีฮอคนะครับชายตาเหี่ยวผู้ได้เป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลก ซึ่งผมต้องขอทำความเข้าใจก่อนแล้วกันนะครับว่าการที่ว่าแชงนั้นมีฝีมือเพลงดาบไม่ได้หมายความว่านะครับเขาจะเก่งแค่เรื่องดาบไงเขายังมีเก่งเรื่องฮาคิเรื่องอะไรอื่นมากมายเลยนะครับแต่ได้พูดถึงว่าการที่เขาสามารถต่อกรกับชายผู้ที่เป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกได้สูสีขนาดนั้น แล้วก็มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ยิ่งมีฮอคนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่นับถือคนยากนะครับหมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าจะเข้ากับใครง่าย ๆ หรือว่านับถือว่าคนคนนั้นเก่งจริงๆนะครับแต่มีฮอคนั้นก็ยอมรับในฝีมือของแชงคูสด้วยเช่นกัน และหลังจากที่เขานะครับสูญเสียแขนข้างหนึ่งไปนะครับทั้งมีฮอคกับแชงทั้งสองคนนะครับก็ไม่ได้ต่อกรกันเลย แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่มันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเลยครับว่าโดยการที่พี่แชงของเราเหลือแขนเป็นแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังสามารถก้าวขึ้นในเป็นสี่จักรพรรดิที่แข็งแกร่งได้ มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับมันแปลว่าทางด้านแชงนั้นก็คงจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีฮาคิที่มันแกร่งสุดๆเลยในเรื่องวันพีซหรือการที่แชงนั้นนะครับยังเป็นที่ยอมรับนะครับในฝั่งทหารเรืออีกด้วยนะครับในการที่เขาสามารถไปหยุดสงครามอย่างมารีนฟอร์ดได้นะครับซึ่งทางด้านเซนโงคูก็พูดเองเลยแหละครับว่าหากแชงคูสนะครับทำการพูดแบบนี้แล้วก็นะครับเขาก็จะยอมรับนะครับในการหยุดสงครามครั้งนี้และทางด้านเซนโงคูนะครับก็จะรับผิดชอบเองนะครับกับการกระทำของเขาซึ่งมันก็เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าฝีมือของด้านแชงนั้นไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะครับเพียงแค่ทางด้านฝั่งโจรสลัดเท่านั้นแต่ยังเป็นที่ยอมรับนะครับทางด้านฝั่งทหารเรืออีกด้วยโดยแน่นอนแหละครับว่าแชงก็ทำการพูดนะครับในสงครามมารีนฟอร์ดเลยแหละครับว่าหากใครนั้นยังอาละวาดไม่พอนะครับเขานั้นจะเป็นคนที่รับมือพวกนั้นเองซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นการประกาศศักดาที่กวนส้นเท้ามากๆเลยแหละครับก็คือถ้าหากว่าไม่เจ๋งจริงหรือไม่เก่งเพียงพอนะครับก็คงจะไม่สามารถกล้าพูดอะไรแบบนั้นได้ซึ่งเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าในมหาสงครามอย่างมารินฟอร์ดนั้นก็ไม่มีใครนะครับจะกล้าต่อกรกับแชงคูสต่ออีกแหละครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้เหมือนกันแหละครับว่าแชงคูสนั้นนะครับโอ้โหพี่แกก็เป็นที่ยอมรับนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะทหารเรือหรือโจรสลัดหรือการที่พี่แกนั้นนะครับสามารถคีบอีแตะนะครับบุกเดี่ยวเข้าไปนะครับหาผู้เฒ่าโกโรเซเพื่อทำการเตือนบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเลยนะโอ้โหการที่พี่แกนั้นนะครับเป็นแค่โจรสลัดและก็ไปแค่คนเดียวนะครับเข้าไปถึงจุดตรงนั้นได้มันก็คงจะเป็นอะไรนะครับที่ไม่ธรรมดาแน่นอนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าแชงนั้นก็อย่างที่ผมพูดไปเป็นที่ยอมรับนะครับของคนหลายฝ่ายหรือการที่แชงนั้นนะครับยังเป็นที่ยอมรับของไคโดอีกนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าไคโดนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นติ่งข้างไข่นะครับในโจรสลัดหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่แข็งแกร่งในเรื่องมากเลยแหละครับเป็นเพราะว่าเขานั้นนะครับก็เป็นคนนับถือคนที่มันเก่งๆนั่นแหละทางด้านแชงก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ทางด้านไคโดก็นับถือในฝีมือการที่แชงนั้นนะครับเคยไปหยุดนะครับทางด้านไคโดนะครับในการที่จะมาตลบหลังทางด้านหนวดขาวได้ก็คงจะไม่ธรรมดาเลยแหละครับแถมหลังจากนั้นเพียงแค่ยี่สิบกว่าชั่วโมงทางด้านแชงก็สามารถมาที่สงครามมารินฟอร์ดได้เลยนะครับแล้วก็พี่แกก็ดูจะไม่เจ็บไม่ปวดไม่ใดๆทั้งสิ้นเลยซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกน่าดูเลยแหละครับว่าโอ้โหไอ้นี่มันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอกลับมาตรงนั้นได้นะครับโดยที่ไม่เจ็บหรือไม่ปวดอะไรและยังอีกนะครับวีรกรรมความแข็งแกร่งจนเป็นที่ยอมรับของพี่แกนะครับอย่างเช่นนะครับจากข้อมูล One Piece Novel A Volume สองนะครับก็ได้มีการบอกเลยครับว่าแชงนั้นน่ะเห็นเขาเป็นคนแบบเงียบๆนะครับดูเป็นคนแบบนั้นแต่หากเขานะครับโกรธขึ้นมาแล้วก็เขาจะเป็นคนนะครับที่น่ากลัวแบบสุดๆเลยนะครับหากเขาโกรธขึ้นมาจริงๆและยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกเลยครับว่าหากจะนับว่าคนที่เป็นราชาโจรสลัดนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนนะครับที่มีอิสระมากที่สุดในท้องทะเลแล้วก็แชงนะครับก็นับได้ว่าเป็นโจรสลัดคนหนึ่งนะครับมีความใกล้เคียงนะครับกับการที่เป็นราชาโจรสลัดมากที่สุดแล้วนะครับเนื่องจากว่าแชงนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีอิสระเสรีนะครับในท้องทะเลซะเหลือเกินอันนี้ผมเชื่อเลยแหละครับพี่แกนะครับอยากจะไปไหนก็ไปจริงๆ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นวีรกรรมความสามารถนะครับแล้วก็เป็นสิ่งนะครับที่ผู้คนทั่วโลกนั้นต่างยอมรับนะครับในตัวของผมแดงแชงคูสนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยผมแดงนะครับจะเก่งนะครับสมกับคำล่ำลือหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ผมพูดเลยแหละครับว่าหากเปิดตัวมานะครับไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการแฟนๆวันพีชหลายคนก็คงจะผิดหวังน่าดูนะครับกับแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่อาจารย์โอดะได้ทำการปูขึ้นมาซึ่งเราก็ต้องไปรอรับชมดูแหละครับว่าในอนาคตนั้นนะครับจะเป็นอย่างไรคนอย่างแชงคูสนั้นนะครับจะแข็งแกร่งนะครับสมคำล่ำลือหรือไม่นะครับซึ่งเราก็ต้องไปรอดูด้วยสายตาของตนเองเลยแหละครับว่าตัวละครตัวนี้นั้นมันจะแข็งแกร่งจริงๆหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เลยมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของแชงคูสนะครับว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยทำไมนะครับคนมันยกย่องเยอะเสียเหลือเกินมีใครบ้างนะครับที่ยกย่องในเรื่องนะครับหรือว่าข้อมูล Data ต่างๆนะครับที่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของแชงคูสนะครับเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของเขานะครับที่ทั่วโลกต่างนับถือแล้วก็ยกย่องในตัวของเขาและเหมือนเดิมหากใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้สองช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ